สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของช่องมือมหาเฮง วันนี้ก็จะมีแนวทางของแม่น้ำหนึ่งสำหรับเล่นหวยฮานอย วางเป็นแนวทางเพื่อการเล่นเพียงเท่านั้นนะคะ วันนี้ก็ฟันให้ห้า ฮานอยวันนี้ฟันห้าอัดแน่นๆก็ห้าศูนย์ห้าแปด ศูนย์แปด แปดเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดห้า ตัวเจาะ กันก็จะมีสามตัวนะคะ มีศูนย์ห้าสอง หวังว่าจะเป็นแนวทางสำหรับคอเล่นหวยฮานอยเย็นนี้นะคะ ไม่มากก็น้อย ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับท่านที่ชอบหวยฮานอย และหวยหุ้นต่างๆ ก็ยังไม่ได้ลงให้นะคะ ยังมีอีกแนวทางหนึ่งสำหรับหวยรัฐบาลงวดวันที่สิบหกนี้ก็จะเป็นของ เลขเด็ดอาจารย์ ธรรมสอนนะคะ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมท่านให้สามตัวสองหางก็มีสองแปดห้า และสามแปดห้า สองตัวก็จะมีแปดสาม สี่สาม เลขที่ออกมาก็ออกมาสามตัว โต๊ดนะคะ สองห้าแปด สองตัวก็จะเป็นแปดสาม สำหรับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสามท่านก็ให้มาสองหางเช่นเหมือนเช่นเคยนะคะ ก็มี สี่แปดหก สี่สามห้า สองตัวก็จะมีห้าสามกับสามสอง เลขที่ออกมาก็ได้แก่ สองแปดหก และห้าสามนะคะ สองตัว สำหรับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมา ท่านก็ได้ให้เก้าสามหนึ่ง เจ็ดสองหนึ่ง สองตัวก็จะมีเก้าหนึ่งกับเก้าสอง เลขที่ออกมาก็สามเก้าหนึ่งและ เก้าสอง และสำหรับงวดวันที่สิบหกสิงหาคมที่จะมาถึงนี้ท่านก็ให้ สี่เจ็ดเก้า และหกเจ็ดเก้า สองตัวก็จะมีเจ็ดเก้ากับสี่เจ็ดนะคะ รอลุ้นว่า จะเข้าตามที่ท่านให้มาทั้งสามงวดที่ผ่านมานี้หรือเปล่า ก็รอลุ้นกันไปนะคะว่าจะโชคดีหมานหมานเฮงเฮงอย่างที่ผ่านมาไหม และที่ต่อมาก็จะเป็น ของมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถนะคะ รัฐบาลฟันธงให้ห้าล้านเปอร์เซ็นต์ ตัวเด่นก็จะเป็นห้าและตัวรองก็จะมีเจ็ดนะคะ สำหรับหวยรัฐบาลงวดวันที่สิบหก ทับแปดทับหกสามนี้ก็จะมีเจ็ดแปดห้า เจ็ดห้าแปด แปดเจ็ดห้า แปดห้าเจ็ด แล้วก็ห้าเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดห้า เก้าห้าเจ็ดนะคะ สำหรับ แปดห้าห้าแปดก็เคยออกมาแล้ว แล้วก็เจ็ดห้าห้าเจ็ดก็ออกมาแล้ว แล้วก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดก็เคยออกมาแล้ว แต่ที่เน้นๆนี่งวดของวันที่สิบหก สิงหาคมนี้ ก็น่าจะมาห้าเจ็ดเน้นๆนะคะ เพราะว่า ยังไม่เห็น ออกมานานแล้วนะคะ แต่ก็มีน่าจะมาล้านเปอร์เซ็นต์อย่างที่เขาบอกนะคะห้าเจ็ดเนี่ย เพราะว่าอั้นจังเลย ก็แอดก็ชอบด้วย ก็ขอฝากไว้ให้เป็นแนวทางสำหรับท่านที่ชอบคอหวยรัฐบาล สวัสดีค่ะ